สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโควิดวันนี้ผู้ป่วยใหม่ทะลุ 3,000 รายเมื่อเวลา 7:45 น.วันที่ 22 พฤษภาคม 2564 ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบค รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประจำวันเบื้องต้นพบผู้ป่วยรายใหม่รวม 3,052 รายจำแนกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 2,447 รายติดเชื้อในเรือนจำที่ต้องขัง 605 รายหายป่วยกลับบ้าน 2,900 รายหายป่วยสะสม 54,978 รายยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายนจำนวน 97,255 รายผู้เสียชีวิตเพิ่ม 24 รายทั้งนี้สบคจะแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งในเวลาประมาณ 12:30 น.ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ